นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยให้มาจับตัวนายทศพรทองหลอด
สมมติมันโอนเขาเท่าไหร่มันก็จ่ายเขาเท่านั้น มันก็จบ เห็นไหม
ผมโกงเขาครับ
โกงยังไง
แบบเจอรถในกลุ่มในรถจำนำ
คุณเจอยังไงเขาโพสต์เหรอ
ครับ
เขาโพสต์ในกลุ่มรถหลุดจำนำโพสต์ว่าอะไรครับ
โพสต์ในเขาแชร์ในกลุ่มรถจำนำผมก็
แชร์ว่ารถเขาหาย
โทรหา ครับ
แล้วงั้นคุณทำไงเอาเขาให้เบอร์ไว้ด้วย
ใช่
แล้วคุณโทรไปแล้วคุณว่าไง
เขาบอกผมรับจำนำรถไว้ครับ
รับจำนำไว้
ครับ
แล้วจริงๆเราไปลักของเขาป่ะเนี่ย
ไม่ได้รักครับรู้ได้เลยผมไม่รักครับครับ
เหรอ แล้วเราทำอาชีพอะไร
ผมตอนนี้ผมก็ เลี้ยงกุ้งเลยอะไรครับ
เลี้ยงกุ้ง
ใช่กุ้งน้ำท่วม
แล้วจำนำรถด้วย
รับจำนำ
รับบ้าง รับไปเยอะไหม
ไม่เยอะครับคัน สองคันมอเตอร์ไซค์อยู่บ้านคัน กับพวกรับกับพวก
แล้วพอเราโทรไปแล้วเราพูดกับผู้เสียหายว่าอะไร
ผมรับจำนำรถครับบอกเขา
แล้วเราบอกไงว่า
เขาโอนตังมาผมก็
เราบอกเรารับจำได้ไว้เท่าไหร่ครับ
โทรเขา 60,000ครับ
60,000แล้วถ้าเขา ไงเขาต้องโอนให้เรา60,000
ครับ
แล้ว ก็ถามว่าเขาเสียหายแล้วเรายังไปซ้ำเติมเขาอีกเหรอเนี่ย
ผมโกงเขาอะแบบว่า ครับผมเรื่องนี้บอกแฟนให้เขาคืนเงินแต่เรื่องกฎหมายก็ทำครับทำกันเต็มที่เลยครับ
ฮะ
ผมก็คืนเงินให้เจ้าทุกข์เขา
อันนี้เราไม่รู้นะเรา
ครับ
แล้วก็ต้องแล้วแต่เจ้าทุกข์เขาเพราะเขายังคิดว่า
ครับ รถ
คุณรักของคุณรักของเขานะ ถ้าที่คุย
ผมไม่ได้รักครับแล้วผมไม่รู้จักเขาได้สืบได้เลยครับ
อันนี้เราไม่รู้ผมไม่รู้ผมเป็นตำรวจก็ทำตามหน้าที่
ใช่ใช่รู้อยู่ครับผมเข้าใจ
แล้วคุณโทรไปแล้วคุณเอาข้อมูลส่วนตัวเขามาจากไหน
ก็นะครับ search ในกลุ่ม เอาเราแค่เอาทะเบียนรถเช็คได้ครับ
เช็คได้
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยนะ
ก็เข้าไป
เดี๋ยวที่เราเห็นโพสต์นะคือเห็นโพสต์นี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นโพสต์ในนี้
ใช่ครับ
ในกลุ่มรับจำนำรถ
ใช่ครับใช่
เราก็เลย
โทรครับ
โทรไปซ้ำเขาว่ารถอยู่กับเราแต่จริงรถไม่ได้อยู่เรากำลังบอกว่ารถไม่ได้จริงรถไม่ได้อยู่กับเรา
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยให้เขาผู้เสียหายก็ถ่ายรถกับเรา
โอนครับใช่ครับโอนตังมา
อันนี้ เสื้อผ้าชุดนี้คือไงชุด
ไปกดตังค์ครับ
ใส่ไปกดตังค์
ครับ
แล้วบัญชีเรามาจากไหนบัญชีม้าเนี่ย
บัญชีเราโทรครับ
ฮะ
มีเบอร์อยู่ครับเราซื้อเข้ามาครับ
ซื้อ
อันนี้ผมครับ
พี่เขาขอโทษด้วยเพราะว่าแฟนพี่เขาก็กลัว
อันนี้ผมยอมรับผม อันนี้ผมครับ
นี่เสียงเรานะ
พี่ก็เห็นข่าวน้องโอนไปแล้วไม่ได้รถมาตายหาเลยแล้วเสียซ้ำเสียซ้อนเสียทั้งรถเสียทั้งเงิน พี่ก็เลยเขาก็เลยกลัวมั้งเขาก็เลยให้พี่โทรมาคุยกับเรา
ขู่เขาด้วยบอกว่าถ้าไม่นั่นก็ไม่ต้องติดต่อละ